นายหมื่น ลงไปในแพซึ่ง นายตรีใช้เป็นที่อยู่อาศัย แล้วไล่ชกต่อยและเตะนายตรีจนแขนของนายตรีเคล็ดทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอยู่เป็นเวลา3 เดือนจึงจะหายเป็นปกติ และนายหมื่นยังเอาเสื้อของนายตรี โยนลงไปในน้ำบริเวณดังกล่าวนะครับ โยนเสื้อของนายตรีลงในบริเวณในน้ำซึ่งเป็นน้ำสกปรก โดยขณะนั้น มีนายมืดพายเรือผ่านมา และหยุดดูเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์โดยตลอด ได้ถือโอกาสเข้ามาเก็บเสื้อของนายตรีที่นายหมื่นโยนลงไปในน้ำคือนายหมื่นโยนเสื้อของนายตรีลงน้ำ นายมืดซึ่งจอดเรือหยุดดูเหตุการณ์อยู่ตลอด ถือโอกาสเอาเสื้อของนายตรีเอาเสื้อของนายหมื่นที่นายตรีโยนลงน้ำนั้นไปเสีย ดังนี้ให้ท่านวินิจฉัยว่านายหมื่นและนายมืดจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ คำตอบข้อนี้นายหมื่นลงไปในแพซึ่งนายตรีใช้เป็นที่อยู่อาศัย สถานที่ดังกล่าวจึงเป็นเคหสถานตามความในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 วงเล็บ 4 เมื่อนายหมื่นเข้าไปในเคหสถานของนายตรีและใช้กำลังทำร้ายนายตรีเป็นการเข้าไปโดยไม่มีเหตุอันสมควร จึงมีความผิดฐานบุกรุกตามความในมาตรา 364 เมื่อเป็นการบุกรุกโดยการใช้กำลังประทุษร้ายจึงต้องรับโทษหนักขึ้นตามความในมาตรา 365 วงเล็บ 1 ตามคำพิพากษาฎีกาที่ 69/2539 เพราะฉะนั้นนายหมื่นจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 365 วงเล็บ 1 ประกอบกับมาตรา 364 แต่ นายหมื่นไม่มีความผิดฐานบุกรุกอันเป็นการรบกวนการครอบครอง ตามความในมาตรา 362 เพราะจะต้องเป็นการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 362 อาจจะต้องเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ แต่แพไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์แพเป็นเพียงสังหาริมทรัพย์ ในกรณีที่นายหมื่นไล่ชก ไล่ต่อยและเตะนายตรีจนแขนเคล็ดทำอะไรไม่ได้ไม่ค่อยสะดวกทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอยู่เป็นเวลา3 เดือนเนี่ยกว่าจะหายเป็นปกติ นายหมื่นจึงมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามความในมาตรา 295 แต่ไม่ผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสตามความในมาตรา 297 วงเล็บ 8 เพราะนายตรีไม่ได้เจ็บป่วยด้วยอาการทุกเวทนาเกินกว่า 20 วัน หรือประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า 20 วัน ในกรณีที่นายหมื่นเอาเสื้อของนายตรีโยนลงไปในน้ำ น้ำนั้นสกปรก บริเวณแพซึ่งนายตรีใช้เป็นที่อยู่อาศัยนายหมื่นจึงมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ของผู้อื่น ตามความในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 อีกบทหนึ่ง ในกรณีที่นายมืดพายเรือผ่านมาหยุดดูเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์โดยตลอดได้ถือโอกาสเข้าไปเก็บเสื้อของนายตรีที่นายหมื่นโยนลงไปในน้ำนั้น เก็บเอาไปเสีย กรรมสิทธิ์และความครอบครองในเสื้อดังกล่าวยังอยู่ที่นายตรี เมื่อนายมืดเอาไปเป็นของตน จึงเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไป เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายนายมืด จึงมีความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 จากประเด็นดังกล่าวนะครับเราจะเห็นว่า คำถาม นะครับ เป็นคำถามที่สั้น ทีนี้ประเด็นที่ต้องตอบต้องเขียนคำตอบ ประเด็นแรกก็คือการที่นายหมื่นลงไปในแพซึ่งนายตรีใช้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นความผิดฐานใดบ้าง ประเด็นที่สองก็คือการที่นายหมื่นไล่ชกไล่ต่อยไล่เตะนายตรีจนแขนเคล็ดทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอยู่3 เดือนกว่าจะหาย เป็นความผิดฐานใดบ้าง ประเด็นที่สามครับ ที่นายหมื่นเอาเสื้อของนายตรีโยนลงไปในน้ำที่สกปรกเป็นความผิดฐานใดบ้าง ประการที่สี่ครับ การที่นายมืดเก็บเอาเสื้อของนายตรีที่นายหมื่นโยนลงในน้ำนั้นไปเสียเป็นความผิดฐานใดบ้าง ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตให้ดีแต่ละประเด็นนะครับ อย่างประเด็นแรกการที่นายหมื่นลงไปในแพซึ่งนายตรีใช้เป็นที่อยู่อาศัย ประเด็นนี้ถามว่ามีความผิดฐานใดบ้าง นักศึกษาวิเคราะห์จะเห็นว่าแพซึ่งนายตรีใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นมันคือเคหสถานใช่หรือไม่ โดยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 วงเล็บ 4 ได้ให้คำนิยามของคำว่าเคหสถานหมายความว่าที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยเช่นโรงเรือนเรือหรือแพซึ่งคนอยู่อาศัย และให้หมายความรวมถึงบริเวณของที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วย จะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตามเพราะฉะนั้นครับ การกระทำของนายหมื่นจึงเป็นความผิดฐานบุกรุกเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้าย อันเป็นความผิดตามความในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 364 ประกอบกับมาตรา 365 วงเล็บ 1แต่นายหมื่นไม่มีความผิดฐานบุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นหรือเข้าไปรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น ตามความในมาตรา 362 เพราะแพเป็นสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นครับถ้าใครสามารถจดจำคำนิยามของคำว่าเคหสถานได้นะครับอาจจะเขียนความหมายของคำนี้ลงไปในคำตอบด้วยก็จะทำให้ได้คะแนน ประเด็นของคำถามประเด็นที่สองก็คือ ในกรณีที่นายหมื่นไล่ชกไล่ต่อยไล่เตะนายตรีจนแขนเคล็ดทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอยู่เป็นเวลา3 เดือนกว่าจะหายเป็นปกติ นายหมื่นจะมีความผิดฐานใดบ้าง ในประเด็นนี้นะครับ คนส่วนใหญ่จะตอบได้อยู่แล้ว นะครับ นักเรียนกฎหมายส่วนใหญ่ก็ตอบได้อยู่แล้วว่าการกระทำของนายหมื่นเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 แต่ครับ คำตอบมันต้องไกลกว่านั้น การกระทำดังกล่าวไม่เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสตามความในมาตรา 297 วงเล็บ 8 เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาการของนายตรีเป็นเพียงไม่ค่อยสะดวกอยู่3 เดือน ไม่ค่อยสะดวกอยู่3 เดือน ไม่ใช่เจ็บป่วยด้วยอาการทุกเวทนาเกินกว่า20 วันหรือจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20 วัน ประเด็นที่3ครับ การที่นายหมื่นเอาเสื้อของนายตรีโยนลงไปในน้ำสกปรกเป็นความผิดฐานใดบ้างประเด็นนี้นะครับ นักศึกษาต้องจับประเด็นให้ได้ จับประเด็นได้ จะสามารถทำคะแนนได้ในส่วนนี้ได้นะครับถ้านักศึกษาจับประเด็นนี้ได้จะทำคะแนนในส่วนนี้ได้โดยถ้อยคำสำคัญของประเด็นนี้คือน้ำสกปรก เพราะฉะนั้นการกระทำของนายหมื่นจึงมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ของผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 ประเด็นที่ 4 ครับ การที่นายมืดมาเก็บเสื้อของนายหมื่นไป เก็บเสื้อของนายตรีที่นายหมื่นโยนลงไปในน้ำเอาไปเสียเนี่ยนายมืดเก็บเอาไปเสียเนี่ยนายมืดจะมีความผิดฐานใด ในประเด็นนี้นะครับ นายมืดพายเรือผ่านมายังที่เกิดเหตุเห็นเหตุการณ์โดยตลอดแล้ว เก็บเสื้อของนายตรีที่นายหมื่นโยนลงไปในน้ำเอาไปเสีย แบบนี้กรรมสิทธิ์เราจะเห็นว่ากรรมสิทธิ์และความครอบครองในเสื้อดังกล่าวยังอยู่กับเจ้าของคือนายตรีนะครับ เมื่อนายมืดเอาไปเป็นของตนเองเอาไปเสียเนี่ยจึงเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 334 นะครับ ต้องระบุด้วยว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบโดยกฎหมายคือคำนิยามของคำว่าโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 วงเล็บ 1 อันเป็นองค์ประกอบความผิดของมาตรา 334 นั่นเอง ในกรณีดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่า คำพิพากษาฎีกาที่ 69/2539 เนี่ยวินิจฉัยว่าผู้เสียหายถูกจำเลยที่6ทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่ดั้งจมูก แต่ผู้เสียหายไม่ได้รักษาโดยวิธีผ่าตัดตามความเห็นของแพทย์ คงเอายามากินที่บ้านตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันนานเป็นเวลา10 เดือน แสดงให้เห็นว่าผู้เสียหายสามารถไปทำงานไปทำธุรกิจอื่นใดได้ แม้แพทย์ผู้ตรวจจะทำรายงานว่าต้องรักษาโดยวิธีผ่าตัดแล้วใช้เวลาอย่างน้อย21วันจึงจะหายเป็นปกติ ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของแพทย์ ที่ประเมินหรือว่าประมาณการ ไว้ในขณะทำการตรวจ ซึ่งไม่แน่นอนว่าจะถูกต้องตามนั้นหรือไม่ประการใดบาดแผลอาจจะหายเร็วกว่าที่กำหนดก็ได้ ด้วยเหตุดังกล่าวจึงยังไม่พอฟังว่าบาดแผลของผู้เสียหายดังกล่าวเป็นเหตุทำให้ผู้เสียหายเจ็บป่วยด้วยอาการทุกเวทนาจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20วันอันจะเข้าลักษณะ ได้รับอันตรายสาหัสตามความในมาตรา 297 สนามหญ้าบริเวณที่เกิดเหตุแม้จะเป็นสนามหญ้า ตลอดติดต่อเป็นผืนเดียวไม่มีรั้วล้อม ไม่มีเครื่องหมายแสดงให้ทราบว่าเป็นแนวเขตของบ้านพักก็ตามแต่ ก็เป็นที่เห็นได้ว่าบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสนามหญ้านั้นอยู่หน้าบ้านพัก ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้เสียหาย จำเลยที่6เข้าไปในบริเวณดังกล่าวแล้วใช้กำลังทำร้ายผู้เสียหายจึงเป็นการเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่น โดยไม่มีเหตุอันสมควรอันเป็นความผิดฐานบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย นะครับนี่คือคำตอบ
อยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตได้ผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวคำใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนและวันนั้นน่ากลัว ตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจลงทางไปไม่ยังเย็น